เด็กๆตัวนี้เราสามารถใช้เครื่องคิดเลขได้พี่อนุญาตให้ลูกใช้เครื่องคิดเลขได้โดยตัวนี้คือสรุป เด็กๆสรุปสูตร ปริมาณ สารสัมพันธ์ จดเด้อเดี๋ยววันนี้จะตรวจที่จดเลคเชอร์นะจ๊ะห้ามข้ามพี่เบนมาเร็วโดยอ่ะเดี๋ยวอันนี้จะจะตรวจสรุปทั้งหมดทุกคนนะจ๊ะห้ามหลอยแบบว่าข้ามบรรทัดเด้อโดยสูตรปริมาณสารสัมพันธ์เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย N เท่ากับ เมื่อกี้อ่ะเยี่ยม N เท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ V ส่วนอะไร V V V volume ยี่สิบสองจุดสี่ เยี่ยมเท่ากับจำนวนอะตอมส่วนด้วยเออเลิศอะตอมส่วนด้วยอะโวคาโดซึ่งอะโวคาโด number มีค่าเท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม เท่ากับจำนวนโมเลกุลอ่าโมเลกุลส่วนด้วย N ใหญ่ เยี่ยมคูณกับอะโวคาโดแล้วถ้าสมมติพี่อีฟเราอ่ะยังมีอีกนะเราเรียนเรื่องความเข้มข้นของสารจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันไปสู่ N เท่ากับ ซี วี ส่วนพันได้ด้วย C คือ concentrate ความเข้มข้น V volume เหมือนเดิมซึ่งตัวนี้มันเป็นสรุปพี่อีฟจะเขียนให้ว่าแต่ละตัวมีค่าเป็นอะไรหรือมีความหมายเป็นอะไรรอบเดียวนะหลังจากนั้นตัวอย่างข้อสอบสี่ข้อทำเองเนาะจดแล้วทำเองแล้วพี่อีฟจะตรวจทีละคนนะจ๊ะอ่ะโดย N เล็กนะ N เล็ก N เล็กคือจำนวนโมลอ่าจำนวนโมลเขาจะใช้หน่วยตัวย่อคือ M O L M O L คือโมลเออ L ซึ่ง V เนี่ยคือเป็นเอ่อเขาเรียกว่ามวลโมเลกุลเอ่อก็คือน้ำหนักน้ำหนักของน้ำหนักของสารน่ะเออน้ำหนักเขาใช้คำที่เป็นทางการว่าอะไรเออน้ำหนักของสารนี่แหละอ่ะเออมวลของสารได้มวลหรือน้ำหนักของสารก็ได้ลูกเออกำลังแบบว่าคือเราจะใช้คำที่มันเป็นทางการไปเลยพี่ก็กลัวลูกจะแบบเฮ้ยกลับมาอ่านแล้วมันคือตัวอะไรวะอะไรเงี้ยเออจะเอาคำง่ายๆให้แบบเข้าใจง่ายๆหน่วยเป็นกรัมเออหน่วยเป็นใช่หน่วยเป็นกรัม เอ็ม ดับเบิลยู molecular weight นะถ้าเอาแบบเต็มๆอ่ะมันก็คือ molecular weight ไงแล้วทีนี้แปลออกมาเป็นไทยก็คือเป็นมวลโมเลกุล <laughs> V V V volume แปลว่าอะไร ปะ เยี่ยม ปริมาตร ซึ่งปริมาตรน่ะจะต้องมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เดซิเมตร เด็กๆหนึ่งลูกบาศก์เดมีค่าเท่ากับกี่ลูกบาศก์เซนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลตอบหนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตรถูก เท่ากับหนึ่งพันลูกบาศก์เซนติเมตร เออ เออ อ่ะ ทีนี้จำนวนคำตัวที่เราเขียนว่าอะตอมก็คือจำนวนอะตอม อ่า แล้วอะโวคาโดเนี่ยหรืออะโวที่เราเขียนเนี่ย คืออะโวคาโด number มีค่าเป็น หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม เสมอ พี่อีฟครูเขาจะวงเล็บมาให้ไหมครับคำตอบคือโอ๊ยแกมันน้อยมากเลยเออมันแค่ไม่มีใครวงเล็บมาให้เลยนะ ถ้าสอบเคมีจริงๆอ่ะคือตัวเลขอะโวคาโด number ลูกต้องจำเอาเอง
เข้ามสี่น่าจะมีนะ
อืม
ครูห้ามันไม่
ปลายภาคไม่มั่นใจใช่แต่ม สี่ไม่มีชัวร์ใช่ molecular ก็คือจำนวนโมเลกุลลูกอ่านะคะอ่าแล้วตัว N ใหญ่เนี่ยพี่จะบอกว่ามันคือตัวเลขห้อยของธาตุตัวนั้นๆ สมมุติเมื่อกี้สูตรโพรพานอลที่เราเรียนไป ซี สาม เอช แปด โอ ซี สาม เอช แปด โอ สมมุติมันถาม N ใหญ่ของ C N ใหญ่ของ C คืออะไร ก็สามตัวห้อยอ่ะลูกอ่ะตัวห้อยของธาตุนั้นๆ หรือสมมุติมันบอกว่า สมมุติว่ามันบอกว่าโมเลกุลของไฮโดรเจน ตัว N ใหญ่ของไฮโดรเจนต้องเป็นแปดนึกออกไหม สมมุติสมมุติพี่อีบอกว่าหุยแกฉันให้สูตรแบบมั่วซั่วมาเลยนะ สมมุติให้เป็น x แปด c สิบเอ่อแล้วก็ w สิบสอง สมมุติพี่บอกว่าจงหาโมเลกุลของ W N ใหญ่เป็นเท่าไหร่ N ใหญ่ของ W เป็น N ใหญ่ของ W เฉพาะ W สิบสอง แล้วสิบสองก็ไปคูณเลขอะโวคาโด หกจุดศูนย์สอง แค่นั้น แต่ถ้าสมมุติมันบอกว่ามวลโมเลกุลหรือจำนวนโมเลกุลของธาตุนี้ N เป็นเท่าไหร่ ถูก N ก็คือทั้งหมด สมมุติมันถามถึงธาตุทั้งหมด ลูกก็เอา N ตัวห้อยทั้งหมดมาบวกกัน แต่ถ้าสมมติ อุ๊ยแกฉันระบุแค่เป็นมวลโมเลกุลของคาร์บอน ลูกก็มาดูแค่คาร์บอน อ่า ถ้าระบุแค่เป็น X ลูกก็เอาแค่ X หรือถ้ามันเป็นแค่ W ลูกก็เอาแค่ W แค่นั้น อันดับแรกเราเราต้องดูก่อนว่า เอ้ย อยู่ที่ว่าโจทย์อะมันถามอะไร ใช่ไหมอ่ะ ทีนี้ตัว N เนี่ย เขียนย่อๆคืออะไร เอาเป็นตัวห้อยเนาะ เราเขียนย่อๆสั้นๆเนาะนะคะ N ใหญ่เนี่ยนะคะ คือตัวห้อย ตัวห้อยของสารชนิดนั้นๆ ถ้ามันถามตัวเดียวก็ดูห้อยของตัวนั้นๆ ถ้ามันถามของโมเลกุลทั้งหมดจับตัวห้อยมาบวกกัน C ใหญ่คือย่อมาจาก concentrate ซึ่ง concentrate แปลว่าความเข้มข้นครับ ความเข้มข้นจะมีหน่วยเป็นโมลาร์หรือโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร อันนี้คือตัวแปรนะ มองเห็นไหม ให้พี่เปลี่ยนสีตัวหนังสือบอกไหม บอกได้นะ เปลี่ยนไหมมองเห็นไหมลูก
เจ๊ไปตัดเลย
<laughs> เออ ทีนี้พี่มสองครับ รบกวนดูตัวเนี้ย เฮ้ย มันเชื่อมสูตรด้วยเครื่องหมายเท่ากับเว้ย เออ เว้ย เออ มันเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับครับ ทีเนี้ยพอเท่ากับสมมติเหมือนเมื่อกี้ที่เราทำจำนวนโมลเท่ากับ G ส่วน M ก็ได้จำนวนโมลเท่ากับ V ส่วนด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ก็ได้จำนวนโมลเท่ากับอะตอมส่วนด้วยอะโวกาโดก็ได้ คือได้หมดเลย พี่จะยกตัวอย่างหนึ่งข้อแล้วเขียนโจทย์ให้ลูกสี่อัน สี่ข้อ โอเคนะ สี่ข้อพี่อีฟอนุญาตให้ลูกกดเครื่องคิดเลขได้เลย พี่อีฟไม่เน้นเรื่องการใช้ตัวเลข บอกแล้ว เทอมสองบางคนน่ะ อาจารย์แบบให้ใช้เครื่องคิดเลขได้ บางคนใช้เครื่องคิดเลขไม่ได้แล้วแต่หลักสูตรแล้วแต่โปรแกรมเนาะนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ลูกจะต้อง stick หรือจะต้องได้คือสูตร อีเจบรรทัดสีชมพูพี่อีฟบอกเลยเอาคอเป็นประกัน เอาคอเอ็กต้า อยากเล่น เฮ้ยแสดงว่ามันออกชัวร์ไง แบบเออเอาคอน้อง เอาคอน้องเป็นประกัน เอ็กต้าแบบอยู่ดีๆก็คอเคล็ดรอเลย เออหยอกเล่นก็คือแบบเอาคอเป็นประกันเลยว่าสูตรน่ะไม่ให้มาแน่นอน เออเอาคอคอพี่อีฟเองคอพี่อีฟเองอ่ะอ่ะเด็กๆ ตัวสีเขียวจดเสร็จหรือยัง ตัวไหนที่พี่อีฟจดไปอ่ะพี่อีฟจำได้หมดนะจำได้หมดนะจ๊ะ อย่ามาหลอยลักกงลักไก่ไม่เขียนเด้อ
ไม่ฉายดิ
อ้าว ล่าสุด
อ้าวเบน
เขียวนะลูก
มันไม่นะมันเหลืองนะ มันเขียวแกเหลือง
เขียวมะนาว มันคือสีเขียวมะนาว
อ่าเออใช่เขียวเขียว
ว้ายว้าย
โอ้ยเนาะตำหนิก็เอา เอา มา เอาใจเย็นครับ อ่ะ เด็กๆ ตัวนี้พี่อีฟเป็นตัวอย่าง น้ำตาลกลูโคส อุ้ยตาย มหนึ่งเรียนมาแล้วสูตรเคมีคืออะไรเนี่ย เยี่ยม ถ้ามันเป็นสูตรอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ ซัลฟูริก ไฮโดรคลอริก ต่างๆ หรือหินปงหินปูน อันนี้พี่ต้องรู้โดยอัตโนมัตินะ นะคะ ซึ่งน้ำตาลกลูโคสคือ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก จำนวน จำนวน เท่าไหร่ดี น้อยจัง จำนวน อืม สัก เดี๋ยวนะ พี่ขอเอาตัวเลขให้มันลงตัวดีกว่า จำนวน เก้าร้อย กรัม โดยกำหนดให้มวลโมเลกุลของ C เท่ากับ สิบสอง H เท่ากับ หนึ่ง O เท่ากับ หก จงหา พี่จะให้ลูกหาสามอัน ตรงนี้แบ่ง เดี๋ยวพี่พาทำอันแรกเนาะ แล้วตัวที่เป็นแบบ เอ่อ โจทย์ที่พี่จะยกตัวอย่างอีกสี่ข้อลูกพลิกอีกหน้าหนึ่งได้เลย หรือใครกระดาษไม่พอมาขอได้เลยนะจ๊ะ หนึ่ง จงหาจำนวนโมล ตอบพี่อิฟหน่อย โมลคือตัวอะไร N ใหญ่หรือ N เล็ก เยี่ยม N เล็ก เล็กจริงเปล่า เออ หยอกเล่นนะคะ เออ คิดดีไม่ได้เลยพวกนี้ เออ หัวมันไวนะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เออ สอง จงหา จงหา สองคือ ปริมาตร ที่ S T P S T P คือ Standard Temperature and Pressure คือที่บริเวณอุณหภูมิและความดันปกติ ปริมาตรตัวอะไรจ๊ะ เยี่ยม V ข้อสามหาจำนวนอะตอมของกลูโคสจำนวนอะตอมสูตรที่เราใช้คือก็คือคำว่าอะตอมใช่ปะทีนี้ลูกไปดูก่อนว่าอุ้ยพี่อีฟมันให้อะไรมา อันดับแรกเลย โจทย์ถามหา n ลูกตั้ง n ตัวที่สงสัยหรือต้องการคำตอบไว้ฝั่งซ้ายของสมการ n เล็ก อย่า n ใหญ่นะจ๊ะ n เล็ก แล้วทีนี้เราดูจำนวนน้ำตาลกลูโคส ซี หก เอช สิบสอง โอ หก จำนวน เก้าร้อย กรัม กรัมตัวแปรคือกรัมกรัมกรัมตัว ตัวเยี่ยม G ตอบเลยลูกถูกผิดไม่เป็นไร กล้องหันทางพี่อีฟนี่แหละ อ่ะ อุ้ยพี่อีฟมันให้ G มา แล้วทีเนี้ยเราก็จะใช้สูตร N เท่ากับ G ส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู ทีนี้อันดับแรกน้ำตาลกลูโคสพี่อีฟสอนไปแล้ว ชั่วโมงที่แล้ว เอ็ม ดับเบิลยู ของกลูโคสหาด่วนค่ะ เอ็ม ดับเบิลยู ของ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก เอ็ม ดับเบิลยู ของกลูโคสเป็นเท่าไหร่ตอบ คิดก่อน ให้คิดก่อนค่อยตอบ G รู้แล้ววิพี่อีฟโจทย์ให้มา อี เจ G เป็นเก้าร้อย อี เจ G เป็นเก้าร้อยชัวร์ C ตรงนี้เลยลูก C เป็นสิบสอง H เป็นหนึ่ง O วิขออภัย O เป็นสิบหกนะคะ ไม่ใช่หกขออภัย ขออภัย ตกเลขหนึ่งลูก ตกเลขหนึ่ง O สิบหกลูก O สิบหก ตัวนี้นะ O สิบหกนะคะ วายแรงมาก เขียนตก Molecular weight ได้เท่าไหร่ ต้องบอกพี่ใจเย็นๆ <laughs> คิดอยู่ อ๋อ ของเรา ของเราหาเป็นโมลออกมาเลยใช่ไหม เอา เอ็ม ดับเบิลยู ก่อน เฉพาะ เอ็ม ดับเบิลยู เป็น ถูก เอ็ม ดับเบิลยู เป็นร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ มาจากหกขอหกอะตอมของคาร์บอน หกคูณสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง สิบสอง หก เป็นเจ็ดสิบสอง ไฮโดรเจนหนึ่ง หนึ่งคูณสิบสอง เป็นสิบสอง ออกซิเจนสิบหก หก เป็นสิบหกคูณหก เป็นฮัลโหล สิบหกคูณหก เป็น
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะสิบหกคูณหกเก้าสิบหก
อ่า เป็นเก้าสิบหก พอเราเอามันบวกรวมกันเป็นร้อยแปดสิบ ดังนั้นตัวนี้เลยเป็นร้อยแปดสิบ แล้วเพื่อนก็เลยตอบพี่อีฟเมื่อกี้เยี่ยมมากว่าจำนวนโมลหรือ N มีค่าเท่ากับเก้าร้อยหารร้อยแปดสิบมีค่าเท่ากับห้าโมลจบ อย่างนี้ได้แล้วนะ ข้อสอบหนึ่งข้อ แล้วพี่อีฟจะบอกบางทีมันให้โจทย์มาหนึ่งบรรทัด แต่ข้อหนึ่งถามอะไร ข้อสองถามอะไร ข้อสามถามอะไรแบบนี้ และทีเนี้ย เอาพี่อีฟอันต่อไปมันถาม V หูมันจะไปยากอะไร เราได้ N ละ N เท่ากับอะไร V V มีค่าเท่าไหร่ V ส่วนด้วยเท่าไหร่ลูก จากสูตร ถูกต้อง ยี่สิบสองส่วน เอ่อ ยี่สิบสองจุดสี่ ได้แล้วจ้ะ N เป็นเท่าไหร่ เอาไปแทนจ้ะ กดเครื่องคิดเลขจ้ะ ง่ายไหม เออ คือที่พี่จะบอกคือ แก สูตรเนี้ยมสองก็ใช้ มสี่ มห้า มหก สูตรนี้ใช้สูตรเดิม นี่บางคนไปจำนวนอะตอมละ เลิศ เห็นไหม พี่อีฟครับ สมมุติเราหาจำนวนโมลมาผิด อุ๊ย อันต่อไปมันก็อาจจะผิดได้นะ เออ สมมุติลูกแบบ อุ๊ย เราตัดเลขหารเลขในใจแบบเร็วไปนิดนึง ต้องระวังนะ ช้าไม่กลัว กลัว ไม่ชัวร์นะจ๊ะ จำนวนโมลเป็นห้า แล้ว ยี่สิบสองจุดสี่ ก็ย้ายฝั่งสมการขึ้นมาคูณปะแก เท่ากับ V ดังนั้น V เป็นหนึ่ง หนึ่ง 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 สอง ใช่ไหม ขอเช็คก่อน ก็จะเป็นห้าคูณ เพราะว่าห้าคูณยี่สิบมันประมาณร้อยน่าจะใช่ลูก สอง สองจุดสี่ เป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งร้อยสิบสอง หน่วยเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรจบ นี่ ได้แล้วนะ สองคะแนนจะบอกให้ แล้วครูเขาไม่ได้ใจร้ายมาออกข้อสอบหนึ่งข้อถามสามอย่างนะจ๊ะ เออ โหจำนวนอะตอมง่ายเลยทีเนี้ย N เท่ากับอะไร จำนวนโมลเท่ากับอะตอมส่วนอะไรครับ อะตอมส่วนอะโวคาโด เยี่ยม
จุดศูนย์หนึ่งคูณสิบกำลังยี่สิบสี่
นี่ แล้วพี่อีฟจะบอกเลยนะ เลขอะแกเอ้ยเรียนว่ายตายเกิด ถ้าเป็นมสองอยู่แค่นี้ มปลายอาจจะเป็นแบบ อาจจะมีเป็นทศนิยมอย่างเช่น ห้าจุดหก โมล ห้าจุดแปด โมล อะไรอย่างเงี้ย แต่มต้นนะ เขาเน้นสูตร จำนวนโมล โอ้ย สีชมพูอันเดิมเลยอะแก N เป็นห้า อะโวคาโด number มีค่าเท่าไหร่ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม เท่ากับจำนวนอะตอม โอ้โห โอ้โห ห้าหกสามสิบ โอ้โห เลื่อนจุดหนึ่งกลุ่ม สามจุด มันเป็น สามสิบจุดหนึ่ง เนาะ เราก็จะเลื่อนจุดให้เป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์ สามจุดศูนย์หนึ่ง คูณสิบ ยกกำลัง ยี่สิบสี่ หน่วยเป็นอะตอมจบ พี่ขอเขียนภาษาอังกฤษแล้วกัน ภาษาไทยเขียนไม่พอ พร้อมไหมสี่ข้อ คือพี่อีฟจะเขียน
ทำเสร็จกับคุณ
เออ ใช่ คือหุยรู้ได้ไงอ่ะ เอ็กต้าเรียนจนจนเสียงและทายใจพี่อีฟได้ พี่จะเขียนโจทย์สั้นๆแบบนี้เหมือนเดิม แต่หาสี่อย่าง ก็คือ
สี่ข้อเลย
อันเนี้ยใช่ครับ เหมือนอันเนี้ยหาออกมาสามข้อ แต่อันต่อไปหาสี่ข้อ
เอาอ๋อคิดว่าแบบนี้สี่ข้อ
ไม่ไม่ไม่
คิดว่าข้อใหญ่เลยสี่ข้อตกใจ
หาเป็นหาข้อย่อย หาข้อย่อยสี่ข้อ อ่า
โอ้ยประการอย่าเพิ่งเอาตอนนี้
เดี๋ยวใคร ใครจดเสร็จแล้วรอแป๊บนึงนะ <laughs> แรงมากหมึกมาหมดอะไรตอนนี้
ไม่ถาม
ใจเย็นอย่าเพิ่งลอกเนาะโจทย์ยังไม่ขึ้นเลย <laughs> รีบเกิด อ่ะเด็กๆก่อนก่อนที่จะให้ทำเองตรงนี้มีใครสงสัยไหม มีไหมลูก <laughs> สำลักความรู้หรือเปล่า แบบเออ <laughs> น้องบอก
ไม่
เออน้องบอกเห็นตัวเลขแล้วอยากอยากอ้วก เอาแล้วนะ พี่จะเลื่อนเพราะว่ามันจะต้องเป็นหน้าต่อไปแล้ว มันมันจะต้องเลื่อนขึ้นแล้วนะ
ไม่ทำดีกว่า
นี
นอนพัก
่ ของแท้ของแท้
เออขี้เกียจ
ผมนี่ ผมนี่อยากจะหมุนกล้อง
ไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจ
อยากจะหมุนกล้องไปให้ดูจริง
อ๋อเออใช่
อ๋อโอเค
ได้แปด
ฮะ โอเคโอเคโอเคน้องบอกพี่ไม่ต้องยุ่งครับผมหมายถึงข้อก่อนหน้านี้ก่อนหน้านู้นเคเคแกได้เลยได้เลย อ่ะทีนี้ลูกทำเองนะ ใจเย็นยังไม่เขียนสูตรเลยหูยแล้ว
ต่อแปด
ยัง ไทยใจเวอร์
สรุปต่อมันจริง
พี่เอาสูตรอะไรดี
เอาสูตรอันแรกครับโมโมสำคัญสุดครับต้องเป็นเปิดเป็นโมก่อนนะ ไม่ได้ไม่ได้ดี
กำลังคิดอยู่ว่าแบบ
ไม่มีโจทย์แอบแฝงเพ
เอาสูตรง่ายหรือเอาสูตรยากดี
มีโจทย์แอบแฝง เห็นที่มองก่อน อ่านขวด เออต้องผลเปล่าเออมีมีสูตร
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่มาเอาแล้วนะ กรดแอซิติกวี วีไม่ให้สูตรดีไหมนี่
ได้ได้
กรดแอซิติกน้ำส้มสายชูสูตรอะไรอ่ะ สูตรเคมีอ่ะ
นี่ก่อนไอ้ลืมได้ไงวะ
C
C H อะไรสักอย่าง
ซี เอช สามมาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วต่ออีก
C H สาม N O C
ยังไม่ ซี เอช สามยัง
S O C S O C ได้ญี่ปุ่นได้
<laughs> ไปเรื่อย ไปเรื่อย C H สาม C อะไร O O เออ ไม่น้องกำลัง O O โอ้โห บอกเถอะ น้องบอกกรดแอซิติก พี่อีฟเอามาจำนวน
อาจจะตุ่นเนาะไม่น่าจะ
เอาจำนวนโมลหรือว่าเอาจำนวนกรัม
โม
อะโมล
โมจะไม่คิดไม่เอา
จำนวน สองจุดห้า โมล <laughs> ไม่ให้แล้วนะ เอ็ม ดับเบิลยู ซี เอช โอ โอ้โห ข้างบนเขียนฉ่ำมาก จงหา พี่จะขอเขียนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะ ลูกก็เขียนไล่ เอ่อ หมายถึงว่าเขียนวิธีทำไล่ลงไปข้างล่างเนาะ หนึ่ง จงหา เราใช้คำข้างบนคือคำว่า เราใช้คำข้างบนคือคำว่า
ไม่ไม่เปิดด้วย
เออ จงหามวลของกรดแอซิติก เขียนโจทย์ด้วยนะจ๊ะ สอง จงหาปริมาตรของกรดแอซิติกที่ เอส ที พี สาม จงหาจำนวนอะตอม <laughs> คือใครเดินผ่านร้านผลไม้คือเกลียดอะโวคาโดเลย เกลียดอะโวคาโดเลย อ่ะ ต่อมาเป็นจำนวนโมเลกุลของออกซิเจน ฆ่ากันชัดๆ พวกนี้บอก เราดูนะ มีออกซิเจนกี่ตัว กี่อะตอม N ใหญ่เป็นเท่าไหร่ ใครทราบสูตร รู้สูตรแล้วกดเครื่องคิดเลขแป๊บเดียว
ไม่ไม่กดได้ไหม
นี่
ไม่ใช่เดี๋ยวมันผิดกดกดผิด
เอา กดเครื่องคิดเลขกลัวผิด
กดผิด
โคตรเท่ เออได้ เอาได้หมดเลย ใครแบบสะดวกคิดในใจ คิดนอกใจ คิดในเครื่องคิดเลข คิดอะไร เอา เอา เอาเลยลูก ไดเบิร์ดใครจำสูตรไม่ได้ไปดูสูตรหน้าเมื่อกี้ แล้วนี่พี่อีฟจะบอกเลย นี่คือม สี่ เทอมสอง ลักษณะโจทย์เป็นแบบนี้ตัวเลขแล้วแต่อาจารย์เราเดาใจอาจารย์ไม่ได้
ไอ้เขียนเป็นบัก
ไอ้หนึ่งสามเราจะพอแล้วแต่ไอ้นี่คือต้องทำไง
โมเลกุลไง สูตรโมเลกุล่าไง
อ๋อ
โมเลกุลาร์ส่วน N คูณอะโวคาโด
มันคืออะไร
โอ้ N ใหญ่ N ใหญ่ของออกซิเจน
ระเบิดเลย
ไอ้ที่ผมขี้เกียจมันจะไปมา
ขี้เกียจขี้เกียจเปิดจับหน้าไปมา เสร็จหรือยังเวอร์ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น เอาเห็นเก่งไง
ไม่
เออ นี่ ก็เห็นเราแบบคิดแบบว่ากำ